กราบสวัสดีแม่ตุ๊กสายใจเซ็กลีอาสเมียฝรั่งขี้นกปายแม่ตุ๊กวันนี้จะพาเพื่อนๆมาตอน กิ่งมะละกอ จริงๆแล้วต้นมะละกอเนี้ยต้นสูงมากอย่างกับเสาไฟ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ก็คือเชือกฟางแล้วก็กากมะพร้าวแช่น้ำนะคะเพื่อนๆและจะให้ดูอุปกรณ์ต่อไปเลย นี่ค่ะนั่นก็คือดินนะคะดินที่เราปลูกธรรมดาดินตามที่เราต้องการปลูกนี่แหละค่ะนะคะจากนั้นก็เป็นคัตเตอร์นะคะเราจะเลือกตัดฉลับตรงใต้อย่างเงี้ยค่ะตรงสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะตรงที่มีใบร่วงออกตรงนี้ค่ะตัดข้างล่างใต้ข้างล่างเลยนะคะใช้คัตเตอร์ที่มีลักษณะคมพอสมควรนะคะเพื่อนๆนะคะแล้วเราก็จะใช้ตัดด้านล่างด้วยนะคะเป็นฉลับนะคะ ขึ้นไปหาการเป็นแผลเดียวกันนะคะเพื่อนๆทำให้แผลมันอ้าออกจากกันนะคะเพื่อนๆนะคะมันจะได้ไม่ติดกันเนาะเราก็ตัด ด้านบนด้านล่างเนาะอย่างนี้เลยค่ะคัตเตอร์ต้องคมนะคะเพื่อนๆนะคะนี่ค่ะก็เราจะพยายามตัดให้มันฉลับเข้าหากันนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะแผลเขาต้องอ้าออกจากกันนะคะไม่ให้ติดกันนะคะนี่ค่ะนะคะอืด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 นะคะ ก่อนหน้านี้แม่ตุ๊กเคยตอนมาจากบ้านแม่นะคะมันสองน่าจะเข้าสองปีแล้วค่ะต้นนี้มันสูงมากเลยต้องตัดค่ะ ก่อนเอ่อตอนนั้นตัดตอนช่วงฝนตกฝนตกพอดีเราก็จะใช้ถุงพลาสติกคลุมนะคะไม่ให้เขาเน่านะคะเพื่อนๆแล้วเขาก็จะแตก กิ่งออกมาวันวันนี้ก็จะบอกว่ามีสักสามกิ่งที่เขาแตกออกมานะก่อนหน้านี้มันเยอะแม่ตุ๊กก็ลิทิ้งไปก็เอาไว้สามกิ่งนะเพื่อนๆเราก็จะทำการตอนทั้งหมดสามกิ่งค่ะนะคะแต่ว่าวันนี้ทำให้ดูแค่กิ่งเดียวนะคะนี่ค่ะอย่าลืมนะคัตเตอร์ต้องคมและตัดแบบฉลับนะคะเพื่อนๆออก จากกันนะคะให้เนื้อให้เนื้อมันห่างกันนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะนี่แหละค่ะดันขึ้นไปนะคะ นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆนี่นะคะ ได้แล้วได้ไหม ได้ไหมอ่า ได้แล้วขอตัดอีกสักหน่อยนะเพื่อนๆค่ะยังไม่ห่างกันนะคะเราต้องการให้เนื้อของเขา ห่างกันนะเพื่อนๆนะคะ การทำแบบนี้เราจะใช้เวลาการตอนไว้ เดือนครึ่งถึงสองเดือนจนกว่ารากเขาจะออกมาเราจะมาติดตามผล เดือนครึ่งและเข้าสองเดือนนะคะมาดูแผลกันค่ะเราต้องห่างขนาดนี้นะเพื่อนๆนะให้เนื้อเขาห่างกันเลยค่ะนะคะถ้าไม่ห่างเดี๋ยวรากเขาจะไม่ออกนะคะเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือ เมื่อแผ่เข้าห่าง เราก็จะใช้ดินที่เราเตรียมไว้นี่ค่ะ ดินต้องมีความชื้นแต่ไม่แฉะเปียกน้ำมากเกินไปนะคะ เราจะใช้การยัดเข้าไปตรงเนื้อที่เราตัดออกนะคะ แผลที่เราตัดออกนะคะ ยัดเข้าไปเลยจ้านะคะ ยัดไปเลยนี่ค่ะนะคะ ดินจะมีลักษณะเป็นดินเหนียวปนดินร่วนนะคะเพื่อนๆใครจะใช้ดินร่วนล้วนก็ได้ค่ะนะคะนี่แม่ตุ๊กดินบ้านแม่ตุ๊กเองค่ะนะคะ เราก็เอางี้เลยค่ะ ยัดเข้าไปนะคะ ยัดไปยัดไปไม่ให้เนื้อเขาประชิดกัน เราก็ใช้ดินนี่แหละค่ะ เป็นตัวกลางนะคะ ในการค้ำกลางระหว่างเนื้อทั้งสองข้างบนข้างล่างไม่ให้ติดกันนะคะ เราก็จะใช้ดินโอบอีกรอบหนึ่งให้มันมีลักษณะใหญ่ขึ้น เก็บความชื้นได้เยอะขึ้น แล้วมีพื้นที่สำหรับรากด้วยค่ะ นี่ค่ะ กำไป แน่นๆหน่อยนะคะเพื่อนๆ นี่จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ตุ้มของแม่ตุ๊กนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้กรากมะพร้าวนะคะ นี่ค่ะ อ้อมนะคะ เราจะเอามาขยี้ขยี้สักหน่อยนี่นะคะนะคะ นี่ทำแบบง่ายๆนะคะ เก็บความชื้นไว้ดีด้วย แล้วก็พางพางให้รากเขาด้วยนะคะ เพื่อนๆจะไม่ได้โดนแดดโดยตรงเนาะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะนะคะ ยี่ขยี้ขยี้ใส่ไปเลยจ้านะคะนะคะ อ้อมอ้อมเอ่อ ตุ้มดินของเราไว้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะนะคะ จากนั้นเราก็จะ ใช้ถุงพลาสติกที่เราเตรียมไว้นะ อ้อม ตุ้มของเรานะคะ อ้อมไว้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใช้เชือกฟางที่เราเตรียมไว้เช่นเดียวกัน มัดเหมือนตอน เหมือนเวลาเราตอนกิ่งมะนาวกิ่งทั่วไปนะคะ มัดด้านบนด้านล่างนะคะเพื่อนๆ หรือใครจะไม่ไม่มั่นใจก็มัดตรงกลางอีกก็ได้ค่ะนะคะเพื่อนๆ เรามัดอย่างนี้เลยค่ะนะคะ ดัน เยื่อมะพร้าวกากมะพร้าวขึ้นไปให้หมดนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ดึงถุงลงมา มัด ด้านล่างตุ้มนะคะ นี่ค่ะ ใช้เชือกฟางที่เราเตรียมไว้เหมือนกันค่ะนะคะ มัดนะคะเพื่อนๆ อู้ก็จะได้ยินเสียง การแจ้งเตือนของเพื่อนๆขึ้นไลฟ์สดนะคะ นี่ค่ะนะคะ มัดด้านล่างไปเลยค่ะนะคะ นี่ค่ะ นี่ ง่ายดีค่ะเพื่อนๆ ใช้เวลาทั้งหมดหนึ่งเดือนครึ่งถึงสองเดือน เดี๋ยวเรามาติดตามผลนะคะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะ แล้วเราก็จะต้องตัดใบออกเพื่ออะไรป้องกันไม่ให้ลมพัดให้เขาหักนะคะเพื่อนๆ ใบเยอะมีอัตราการเสี่ยง ลมพัดหักก่อนที่จะมีราก แล้วก็จะไม่ได้นะคะ จะไม่ได้ตุ้มเลย จะไม่มีรากเลย ก็คือไม่ได้ผลนะคะ นี่ค่ะใบนะคะ เราจะตัดออกอีกนะคะเพื่อนๆมาตัดกันเลยค่ะนะคะ บางท่านบางคนก็ตัดยอดทิ้งไปเลยค่ะนะห่างจากตรงที่ตอนไว้ขึ้นไปประมาณเกือบคืบหนึ่งนะคะ เกือบคืบหนึ่งตัดออกเลยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะป่งยอดขึ้นมาใหม่นะคะเพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะเพื่อนๆง่ายๆนะคะ แล้วก็ได้ผลจริงค่ะ นี่ค่ะ เชื้อนออกเชื้อนออกค่ะนะคะ ใบเยอะเดี๋ยวหักนะคะ เวลาลมพัด แต่ช่วงนี้จะเข้าหน้าแล้งแล้วคงไม่มีลมนะคะเพื่อนๆนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะเพื่อนๆง่ายมากค่ะ นี่ค่ะนะคะ เห็นไหมคะ ง่ายๆค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ฝากติดตามผลงานแม่ตุ๊กด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ